เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน อาวิธีการโหลด แอปจาก เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ อย่าง เดี๋ยว เราเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกต้อง พิมพ์ ไปที่ Google นะครับ โอเค พิมพ์คำว่า A P K แล้วก็ Q O O นะครับ กดค้นหาไปเลย โอเค เลือก เบราว์เซอร์ อ่า ครับ แล้วก็ให้เลือก อ่า อันแรกนี้เลย ที่มันเป็นภาษา อ่า ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรนี่นะครับ คลิกเข้าไปเลย อ่าแล้วครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้กด อ่า ตรงนี้ไปเลย นะครับ มันก็จะดาวน์โหลด แต่ว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วก็ ไม่เอานะครับ โอเค แล้วก็ อืม ครับ แล้วก็เข้าแอปไปเลย โอเค ครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ สมมติว่าผมจะเอา อ่า ครับ LINE Ranger โอเค อ่า ครับ แสดงว่า มันมีแต่ มันมีอันเดียวนะครับ ก็ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้ว มันจะให้ดาวน์โหลด แต่ว่าผมมีอยู่แล้ว มันเป็นของไทยนะครับ มันไม่มี อของญี่ปุ่น งั้นลองคุกกี้รันก็แล้วกัน อ่า K I E คุกกี้รันนี่โคเรีย นี่ครับ คุกกี้รันของเกาหลีนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ โอเค แค่นี้คุณก็ สามารถเล่นเกมของ อ่า ต่างประเทศได้แล้วนะครับ แต่ว่า ผมว่านะครับ สำหรับ เกมที่ไม่เข้ามาในไทยเนี่ยครับ มันจะมีข้อเสียอยู่หลายอย่างนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย ก็อย่าไปเล่นมันนะครับ เล่นของไทยจะดีกว่านะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ